สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ผมนะครับ ครูนัน วันนี้นึกสนุกนะครับอยากจะร้องเพลง ดูนะครับว่า อ พอฟังได้หรือเปล่านะครับสนุกสนุกนะครับ อย่าไปซีเรียสครับ จะร้องเพลงสุโขทัยระทมนะครับ บ้านพี่อยู่สุโขทัยเพราะบ้านพี่ ไฟไหม้ขอลามาไกลทิ้งถิ่น ดังคนจรขาดที่นอนที่อยู่ที่กินเปรียบเหมือนเป็นเช่นนกขมิ้น อยู่พินจงโปรดเห็นใจ พี่เสี่ยงโชคด้วยน้ำตา เหมือนคนไม่มีค่าทุกวันเวลาร้องไห้ พี่คนจนสู้อดทนเที่ยวเร่ร่อนไป เดินหางานไกลๆจงเห็นใจคนอกตรม จากดวงใจคนไร้รังนอนขอสามไว้ใจอ่อนอุ้มชูให้อยู่สุขสม ปลอบใจยามเศร้า ยามหนาวให้มีผ้าห่ม อย่าทิ้งให้พี่คืนคมระทมเหมือนสุโขทัย ที่พี่ฝากให้น้องนาง ขอร่วมเรียงเคียงข้างน้องจงนำพาชิดไกล ถูกไฟพลานต้องสมสารจากสุโขทัยหมดทรัพย์สินเพราะไฟไหม้ เหลือดวงใจมาฝากนาง พอฟังได้ไหมครับ ทดลองดูนะครับนะไม่ได้เสียงเพราะอะไรมากมายแต่อยากจะร้องเนี่ยนะครับ เก็บเอาไว้ฟังเฉยๆ เอาต่อนะครับฟังฟังต่ออีกนิดนึงนะครับนะถ้าเกิดไม่ไพเราะก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องฟังก็ได้นะครับ แต่ถ้าสนใจก็ลองฟังดูนะครับ ที่พี่ฝากให้น้องนาง ขอร่วมเรียงเคียงข้างน้องจงนำพาจิตไกล ถูกไฟพลานต้องสมสารจากสุโขทัย หมดทรัพย์สินเพราะไฟไหม้ เหลือดวงใจมาฝากนาง พอฟังได้ไหมครับนะลองดูนะครับครูนันลองร้องเพลงดูชอบร้องเพลงนะครับโอเคครับสวัสดีครับ <laughs> สนุกสนุกครับ เพราะไม่เพราะไม่ว่ากันนะครับนะ <laughs> อยากร้องสนุกสนุกไว้ฟังดู